แฟนคลับคุณแพรรี่นะคะ ขออนุญาตคุณแพรรี่นะคะแอดหอมก็เป็นนะคะ FC คุณแพรรี่นะคะ ดูคุณแพรรี่นะคะ ตอนนี้รอให้ น้องรีโอมาชี้แจงก่อนนะคะ หากทั้งคู่ยัง อยากไปต่อด้วยกัน เรายัง support ทั้งคู่เหมือนเดิมนะคะ แต่หาก ทั้งคู่ยุติความสัมพันธ์ ช่องนี้ก็ขอยุติ เท่านี้เลยค่ะนะคะ ส่วนตัวเป็น FC คุณแพรรี่ตลอด อันนี้ก็มาจาก FC คุณแพรรี่นะคะเนาะโอ้แอดหอมก็เป็น FC นะคะ บางทีไม่กล้าเอาข่าวมาออกนะ เพราะว่าเราก็รักทุกคนที่อยู่ข้างนางนะคะ ตั้งแต่น้องพอร์ตมาแล้วนะคะเนาะก็ มาถึงน้องรีโอขอบคุณค่ะ ขอบคุณ FC นะคะ รอฟังนะคะจาก อีกฝั่งก่อนนะคะ นี่แหละนะคะเนาะเขาเรียกว่าความรักนะคะ ก็มีนะคะทั้ง นะคะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะแอดหอมอ่านอันนี้นะคะ ทุกคนมันต้องจบแล้วหยุดเถอะถ้าไม่ไปต่อนะคะ2 3ตามเจ็บ กำลังเอียนจบเร็วเกินวันนั้นเด็กนะคะ ก็เราก็ไม่อ่านเนาะอ่านที่อันดีๆนะคะ ก็สงสารนะคะเนาะแล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะคะ ของน้องก็รักคุณแพรรี่มากเลยนะคะ ออกมาช่วยขายของนะคะ ช่วยขายของให้ลูกสะใภ้วันนะคุณพ่อร้องไห้นะคะ พูดไปก็สงสารทั้งคู่รักทั้งคู่ตั้งแต่สมัยน้องฟอร์ดแล้วก็ตามแอดหอมก็แอดย่าหอมก็เป็น FC น้องพอร์ดด้วยนะคะเพราะน้องก็น่ารักก็เข้าไปดูแต่ไม่เอามานำเสนอข่าวเท่านั้นเองค่ะ ก็ขอให้ทุกอย่างเนาะ กลับมาดีนะคะ FC เอ้ยนะคะ ก็สงสารนะคะ
คำคมจดไป รักเด็กก็เจ็บเหมือนเดิม <laughs> อยากรักเด็กก็เจ็บเหมือนเดิมจบ <laughs> จบที่เราเบากี่โมง ทุกอย่างมันจบแล้วครับนาย รักเด็กก็เจ็บเหมือนเดิม <laughs> คำคมจดไป รักเด็กก็เจ็บเหมือนเดิม <laughs> อยากรักเด็กก็เจ็บเหมือนเดิมจบ <laughs> จบที่เราเบากี่โมง ทุกอย่างมันจบแล้วครับนาย รักเด็กก็เจ็บเหมือนเดิม
โอ้ใจเย็นๆพักหายใจบ้างอย่าเพิ่งพูดเยอะ
ไม่จริงค่ะพ่อไม่จริงค่ะ นางโกหก
ใช่ครับพ่อมาพ่อกลายเป็นผู้ประสบการณ์แล้วทีนี้ครับ
หนูทักหาก็ไม่ค่อยคุยกับหนูค่ะ
ให้ผมพูดไหมให้ผมพูดไหม
โอเคกันเองแล้วกันนะพี่
ให้ผมพูดไหมพี่
อะไร
เอาให้ผมพูดไหม
ไม่มีอะไรต้องพูดค่ะ
มีนะทักไปนะกว่าจะตอบนะจะไปไหนก็ไม่เคยบอกผมมันก็ไม่ยอมทักหาผมเลยมีแต่ให้ผมทักหาตลอด
เดี๋ยวพี่ก็
หักขวาเลยเนี่ยผมเนี่ย
พ่อไม่จริงค่ะพ่อลีโอพูดไปเรื่อยค่ะ
อ้าวพ่อดูแชทไหมพ่อดูแชทไหมพ่อมา
พ่อลีโอไปเรื่อยค่ะ
เดี๋ยวพี่ก็ติดงานลูก
เออ
อ้าวเขาติดงานก็เขาก็ว่างตั้งเยอะพ่อแทนที่เขาจะทักมาหาบอกเดียวบ้างทักหาบ้างไม่ทักมาสักคำเดียวจะไปไหนเดียวจะว่างขนาดไหนขับรถฝนตกตากแดดมีปัญหาอะไรผมก็ทักบอกได้ตลอด
โอ้ใจเย็นๆพักหายใจบ้างอย่าเพิ่งพูดเยอะ
ไม่จริงค่ะพ่อไม่จริงค่ะ นางโกหก
พี่เชื่อป่ะอันนี้ผมพูดแบบตรงๆมีแต่คนบอกหน้าหวานหน้าอะไรเนี่ยแล้วผมอยากหน้าตึงๆอ่ะผมว่าเนี่ยผมจะไปสักขอบตาสักขอบตาให้หน้ามันเข้มๆแล้วแบบผมคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกแบบจนผมแบบไม่อยากสักแล้วอ่ะเปลี่ยนได้อยู่ดีแบบ
อยากให้เลิกกันนะคะน่ารักนะคะคุณพ่อก็น่ารักคุณลูกก็น่ารักคุณแพรรี่ก็น่ารักน่ารักทุกคนเลยนะคะเนาะในทอมก็ติดตามและดูตลอดแต่ไม่มาลงเฉยๆนะคะ รัก ทุกคนนะคะเนาะที่น่ารักนะคะนี่คือเอ็ดย่าจันหอมนะคะ ติดตามดูคุณแพรรี่ตลอด ก็แปลกนะเมื่อก่อนไม่เคยดูนะคะแล้วก็เคยนะคะ ไม่ชอบด้วยซ้ำนะคะสมัยก่อนนะคะเนาะ เพราะว่ามีครั้งหนึ่งนะคะแต่ไม่พูดว่ามีอะไรที่สะกิดใจแรกๆก็จริงและติดตามตั้งแต่เป็นพระแล้วนะคะดูตลอดนะคะ พอมามีความรักเราก็มีความสุขกลับนะคะเนาะ ก็ไม่รู้เหมือนกันชอบดูนะคะชอบดูตอนมีความสุข นะคะไม่ชอบดูตอนที่เกิดดราม่าอะไรนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณพอรี่และน้องรีโอนะคะคุณพ่อคุณแม่ของน้องรีโอด้วยนะคะ ท่านร้องไห้เสียใจเนาะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณแพรรี่นะคะไม่ใช่ว่า ไม่คบแล้วอย่างนี้ไม่เอานะคะเนาะรักเด็กก็เจ็บเหมือนเดิมใช่ไหมเอ่ย ขอให้ดีขึ้นและกลับมานะคะ สู้ๆนะคะทั้งสองคนเลยสวัสดีค่ะ